งามๆ เลย โอ้ย มื้อนี้เจอแต่เห็ดหนังไก่งามๆ
โจกเอาอยู่ทางใน
นะ มีแก่นี่ก็มี แก่นี่ เออ ละ แก่นั่นแหละ
จักดอกเลย
ดอกเดียว
บ่มีอีกวะ
บ่ นี่ละ มีแต่ข้างหน้าเป็นแถวมาโลด น่ะ ลามเป็นแถวไปพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ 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 ลามอ้อมไปเลย ระวังไม้จิ้มหน่วยตาเนี่ย เบิ่งแต่เห็ดหลาย ตอนนี้ตาลายนำแดดเดียวก็แดดเดียวก็บด ก็เลยกลายเป็นตาลายซ้ำ มา มา มากลุ่มนี้บักใหญ่เลยเถอะ หลายอยู่หม่องนี้ เออ นี่ จุ่มนี่หลายเติบ โอ้ย ไม้เบิ่งแหน่ อย่าหม่นมันหลาย ออกมาดีๆ เอา ออกมาดีๆ บ่แม่นหม่นอย่างเดียวมันสิคันสิคายนะ
น้ำ น้ำ
น้ำก็เพราะน้ำ ระวังดีๆ เบิ่งบ่ดีก็เหยียบ อันนี้ก็ได้ ออกเป็นแผ่นโลดคันได้ออก หลายอุบาทว์อุเบื่อ ไป ใส่
สีขาวนี่มัน
เออ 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 น้ำเกาะตีน อยู่ใส่ เห็นอยู่นี่อีก เออ น้ำพอมึง เบิ่งแน่ น้ำน่ะ เต็มขาอยู่ อยู่ใส่วะ เห็นอยู่นี่ อยู่ก็มาอยู่ในเนาะ เก็บโลด มันสิหัวสัก
สักอีหลีเลย
เออ
ค่อยให้
ค่อยให้เก็บมา มันสิหัวทิ่มหัวตีลังกาลงหั่น ได้ดอกใหญ่ๆ พุ้นน่ะ มา การเบิ่งเอาเห็ดพุ้น กว่าสิได้แต่ละดอกนี่ ถ่ายมันก็ง่ายอยู่แหล้ว แต่เอามันเอาบ่ได้ง่าย มีดปาดก่อนเอาบ่ได้ ขาหัก
ขาหน้า เนี่ย
จะมันเห็ดเอาออกเนี่ย เคลียร์ออก นะ สะออน พุ้นน่ะ คันเพิ่นได้ออกนะ พุ้นน่ะ แผ่นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อ่ะ สะออน ดอกใหญ่แท้ใหญ่ว่ะ หอม มาดอกกระเดียกกระดอแท้พุ้นน่ะ เอา ก้มจนหัวโขกโทรศัพท์
หัวถือโทรศัพท์อะ
เอานี่ เอาไม้ออกให้สิถ่ายรูปนี่ตรงนี้ งามดี เออ ออกให้เนี่ย เคลียร์ออกให้เนี่ย งามแท้ เอา จับเอา ในกระเป๋านี่เต็มมัน เต็มกระตาละ ออกแท้ออกว่าปีนี้ เนาะ ทุกปีหาบ่ได้ง่ายจังซี่ มา เห็นอยู่ก็บ่ได้หลายปานนี้เนาะ ทุกปีเนาะ
นี่มันช่วงมัน
หลายคัก
ในถุง
พุ้นน่ะ พูดเดียวก็ได้ บ่แม่นว่าน้อย ให้ตั้งว่าบักหลายๆ หนึ่ง เออ ได้เก็บเปรียบหมู่โต้งก็ดีใจปีนี้ พี่เอาอยู่ในหญ้า เออ แล้ว เอาข้างนอกก่อนสิลืม งามๆ ปีนี้ แตกเบิดละตรงนี้นะ โอ้ย สีกเบิดละ หม่นหญ้าขึ้นมา หม่นหญ้าขึ้นมา สีกเบิด แตกเบิด
เลยเบิด
โอ้ พุ้นทางหลังพองบ่เห็นที่หั่น เออ พุ้น กอต้นไม้พุ้น แก่ต้นไม้พุ้น จุนปูนอยู่พุ้น
ดอกใหญ่อยู่เด้นี่พุ้น
ใหญ่แล้วนี่ สองดอกนี่ก็บักใหญ่นี่ สามดอก สี่ดอกนี่บักใหญ่นี่ เห็นบ่นี่ สี่ห้าดอกพุ้น ตัวนี้อยู่นำกันนี่ หั่นมือสิถืกดินี่ เออ พุ้น พุ้น มือสิถืกอีกอยู่หั่น คันเห็นแน่ลามไปโลดอันนี้นะ โอ้ย ทิ้งบ่ถืกถุงพุ่น
ใช่
ตกออกนอกถุงพุ่น จักหน่อยก็แตก ทิ้งก็บ่ใส่ในถุงเห็ดน่ะ
โอ้
เอานี่ ดอกนี่ มันห้องผู หั่นแก่หั่น นี่ เอางาบัง โอ้ย ลมวีวี หมากไม้หล่นป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก พูน
โอ้ ดอกมันใหญ่นี่
ยกขึ้นไปสูงแท้บ่เห็นซ้ำ เอาได้อยู่บ่เอา อันนี้ละไป เบิ่งนะ บ่อยู่ในถุง เออ ก็หลายอยู่ เก็บบึดเดียวก็ได้ เอ้า บ่เห็นหยังซ้ำ ถุงก็บ่ถุง เอาบ่ใส่ถุงบ่ได้จ้ะ มันเปื้อนเห็ดอันนี้น่ะ
นี่ดิ
โอ้ อยู่หัวเข่าเอาก่อนจักหน่อย
ใช่
หั่นน่ะ
โอ้ นี่ว่ะ
ดอกหนึ่ง เคลียร์อันนั้นใบไม้ใส่มันแตกละ
หญ้า
เคลียร์หญ้าใส่มันแตกละ พูนอีก ดูปลายมือหั่นอีกดอกหนึ่ง ปลายมือหั่น ดอกนะ
รู้หน่อยจ้ะ
แตกเบิดละ เออ เอาโลด เออ อย่างน้อยมีคนโพโวเพเวมาเบิ่งก็สิโพโวไปโลดดิหั่น หัวเข่าอะนะ โอ้
อันนี้ออกนำเดินไม่ได้ออกน้ำหญ้า
นี่เก็บง่ายออกน้ำเดิน
เก็บง่าย
ไป พี่อิด
ขายาวอยู่
ย่างต่อเลย ออกน้ำเดินให้เอาเด้ย่างต่อรถแล้ว เดี๋ยวไปใส่กับเห็นเบิดพี่ พุ่นพุ่นพุ่นเต็มน้ำตีนมาพุ่นแม่นเบิดเลยพุ่นพุ่นนี่นี่ อู้ เออพุ่นเดินฮอดต้นไม้พุ่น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 อู้หังเบิงหังเห็นไปอีก มันแป่นมันเลี้ยวไปแล้วเพอเวอร์เต็มอยู่ เออ กล้องก็ตื่นเต้นดิเดี๋ยวนี้เห็นทุกมือก็ตื่นเต้น
ตะไคร้ขาวที่
นี่นี่มาเลี้ยงมาตามนี่ก่อนนี่ เอานี่ก่อน ขากับกางเกงโอกอัน ถุงเฮ็ดกับอันขาไปยังก่อนเอาไปไว้ใต้ขา นั่งบาทเดียวแบนแต่แต่ดิหันเหยียบอยู่ตีนหัน
เห็นอยู่ สองดอก <laughs> มันเป็นดอกเดียวนะ
มาพี่ ลามมาเลย ออกลามเลย ปีนี้ออกอยู่เดิน ออกคักออกแน่นะปีนี้ออกฮอดน้ำเดินเบิด เอา ขอเบิ่งแหน่อยู่ถุง เด้